นายแพทย์สุภโชคเกิดลาภค่ะ มาค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่หัวข้อเสวนานะคะอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจนะคะเช่นกันด้วยค่ะกับหัวข้อเติมทุนคู่พัฒนาโอกาสธุรกิจนะคะ Wellness and Healthcare หัวข้อนี้ค่ะจะพาทุกท่านค่ะไปรู้จักแนวทางการสนับสนุนทางการเงินและการพัฒนาแบบครบวงจรสำหรับธุรกิจด้านสุขภาพค่ะซึ่งกำลังเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมดาวรุ่งของโลกด้วยนะคะโดยวิทยากรในวันนี้แล้วก็ในช่วงนี้จะเป็นผู้ส่งเสริมผู้ประกอบการนะคะจากภาครัฐนะขอเรียนเชิญคุณสุทธิชัยโพสุขศิริกุลค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการตลาดค่ะธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย SME D Bank ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้เข้าร่วมงานนะครับ Wellness ในปี สองพันยี่สิบห้า ทุกท่านนะครับ ยินดีมากเลยนะครับ ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยได้เป็นถึงนายแพทย์เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นนายแพทย์นะครับ แต่พบแพทย์อยู่เป็นประจำนี่แหละครับ ถามว่าชีวิตคนเราเนี่ยครับ เรื่องเกี่ยวกับหมอ เรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลยนะครับ เกิดมาเราก็ต้องยังไม่ทันได้เกิดท้องพ่อท้องแม่เลยนะครับ เราก็ต้องพบแพทย์แล้ว ถูกไหมครับ ช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตเราก็ต้องพบแพทย์แล้ว ช่วงสุดท้ายของชีวิตหลาย ๆ ท่านก็ต้องพบแพทย์ด้วยซ้ำไป นะครับ แต่ว่าเราจะลดการพบแพทย์ได้อย่างไร Wellness เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ วันนี้ ผมอยู่ในฐานะของหมอแล้วกันครับ แต่เป็นหมอทางการเงิน เป็นหมอทางการเงินที่จะช่วยผู้ประกอบการ SME ผมมาจาก SME D Bank หรือว่าธนาคารพัฒนาวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือว่า SME D Bank ครับ เราเป็นธนาคารเพื่อผู้ประกอบการ SME ไทย นะครับ เราเป็น SME D Bank ธนาคารเพื่อ SME ไทย ถามว่าเรามีพันธกิจหรือมีหน้าที่อะไรบ้าง ขึ้นชื่อว่าธนาคารครับ สถาบันการเงิน เรื่องของการให้เงินกู้ หรือว่าการให้สินเชื่อ ก็เป็นหนึ่งในพันธกิจสำคัญ แต่วันนี้ครับ เราไม่ได้มีเรื่องแค่สินเชื่อหรือว่าแหล่งเงินทุนสำหรับผู้ประกอบการ SME เท่านั้น ไปหน้าถัดไปเลยนะครับ เรามีการเติมทุนคู่พัฒนาครับ วันนี้ ท่านบอกว่าเรื่องเงินทุน ก็อยากได้ แต่ว่ายังไม่อยากลงทุนเยอะ ยังไม่อยากขยายเยอะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ นะครับ ปัญหาการเมือง นะครับ ปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามา ประคองธุรกิจ ด้วยเงินตัวเอง ก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจ แต่เงินที่ใช้ตัวเอง เงินตัวเองเนี่ยครับ ในทางการเงินเนี่ย เงินทำธุรกิจเนี่ยมันมีแค่อยู่สองก้อนนะครับ เงินตัวเองทำธุรกิจเขาเรียกเงินอะไรครับ เขาเรียกเงินกูครับ เงินเราเอง แต่พอเงินกูเริ่มน้อยลงหรือว่าต้องการขยายธุรกิจหรือว่าต้องการหมุนเวียนสำรองเป็นค่าใช้จ่ายเงินกูเริ่มไม่พอหรือว่าต้องสำรองไว้ใช้จริงๆไม่อยากเอาเงินกูมาใช้ก็ต้องเติมไม้โทเข้าไป มันก็กลายเป็นเงินกู้ แต่เงินกู้เนี่ยแหละครับจะมาจากแหล่งไหน ยืมเพื่อน ยืมญาติพี่น้อง ก็เดี๋ยวนี้ยาก จะให้หุ้นส่วนมาลงทุนเพิ่มก็ยากอยู่ หรือว่าจะไปกู้นอกระบบอ๋อก็ดอกเบี้ยสูง กู้นอกระบบนี่ดอกเบี้ยคิดไปรายอะไรครับรายวันด้วยซ้ำไป แหล่งเงินกู้ก็จะมาจากสถาบันการเงินสถาบันการเงินก็ยังมีแยกไปอีกครับ ว่าจะเป็นสถาบันการเงินของรัฐ หรือว่าสถาบันการเงินพาณิชย์ สถาบันการเงินของรัฐมีอะไรบ้างครับอย่าง SME D Bank ก็เป็นสถาบันการเงินของรัฐที่มีหน้าที่หลักเลยนะครับ ในการช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประกอบการ SME สถาบันการเงินของรัฐมีอะไรอีกครับแบงก์สีชมพู ผมเอ่ยชื่อไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ในหน้าที่ของ SME D Bank เดี๋ยวจะโดนลดเงินเดือนซะเปล่าๆนะครับ แบงก์สีเขียวที่เกี่ยวกับชาวไร่ชาวนา นี่ก็คือสถาบันการเงินของรัฐ จริงๆมีหลายหน่วยงานครับ ที่เป็นสถาบันการเงินของรัฐ สีส้มอ่ะก็เกี่ยวกับเรื่องบ้านเห็นไหมครับนี่ก็คือสถาบันการเงินของรัฐ แต่ถามว่า SME D Bank วันนี้ครับ ท่านยังไม่ต้องขอสินเชื่อนะ ท่านยังไม่ต้องขอสินเชื่อ แต่เรามีของมาให้ท่านได้ใช้ก่อน เป็นของฟรี ใครบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกที่ SME D Bank สำหรับผู้ประกอบการ SME หรือว่า ท่านที่ ต้องการขยับขยาย อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อาจจะเริ่มจากการซื้อแฟรนไชส์ก่อน หรือว่าเป็นวิสาหกิจชุมชน เป็นธุรกิจ โอท็อป ต้องการที่จะยกระดับตัวเองแต่ว่า ยังไม่มีแหล่งความรู้ หรือว่ายังไม่มีช่องทาง ที่จะทำให้ ธุรกิจเราก้าวไปได้อย่างไรหรือว่าท่านอาจจะมีธุรกิจอยู่แล้ว ต้องการขยายแต่ว่าฉันยังมีจุดอ่อนนะแต่ฉันยังไม่รู้เลยว่า มีจุดอ่อนด้านไหนผมมีแพลตฟอร์มมาให้ใช้ครับ แพลตฟอร์มนี้ชื่อว่า ดี เอ็กซ์ by SME D Bank ชื่อว่า ดี เอ็กซ์ นะครับ by SME D Bank เดี๋ยวไปหน้าถัดไปเลยครับ อ่าไปถัดไปเลยครับผมไปดูที่ ดี เอ็กซ์ ได้เลยครับ สินเชื่อผมยังไม่ขายครับไปก่อนเลยครับ ถัดเลยครับเต็มเครื่องมาครับ ดี เอ็กซ์ นะครับ ไปเลยไปต่อเลยครับอ่านี่ครับ นี่คือ ดี เอ็กซ์ ครับ ดี เอ็กซ์ by SME D Bank มีอะไรบ้างครับ มันเป็น Ecosystem สำหรับผู้ประกอบการ SME ท่านถ่ายรูปไปเนี่ย ท่านอาจจะงงๆ แต่ถ้าท่านสมัครสมาชิกไปเลยครับ สมัครสมาชิกเสียเงินไหมไม่เสียเงินนะครับ ข้างในมีอะไรครับ พอท่านกดเข้าไปในนี้ครับ add ไลน์ก่อน เดี๋ยวเราจะมี คิว อาร์ code ขึ้นให้ add ไลน์ครับ ท่านสามารถเล่นผ่านทางไลน์ได้เลย เพิ่มเพื่อนกับเรานะครับใน ดี เอ็กซ์ Platform พอเพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บ มันมี Member ให้ท่านเข้าไปกดสมัคร พอกดสมัคร Member กรอกข้อมูลก่อนครับ ชื่อนามสกุลอะไรเอ่ยว่าไป พอหลังจากนั้นครับ ระบบจะให้ท่านได้เริ่มทำเขาเรียกว่าตรวจสุขภาพทางธุรกิจหรือว่าทางการเงินของท่านก่อน เขาเรียกว่า Business Health Check ครับ Business Health Check ตรวจอะไรบ้างครับอ่าใช่ไหมครับ Business Health Check ระบบประเมินสุขภาพทางธุรกิจ ด้านการตลาดท่านดำเนินการหรือยัง ด้านบัญชีการเงินท่านดำเนินการหรือยังดำเนินการในขั้นไหน นวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับดำเนินการหรือยังในขั้นไหน ท่านมีมาตรฐานหรือเปล่า ระบบมันก็จะประมวลผลครับ ท่านสามารถดูได้เลยว่า ตอนนี้ท่านมีจุดแข็งตรงไหนในธุรกิจของท่าน หรือว่าในตัวท่านเองที่จะทำธุรกิจ ท่านจะต้องไปเสริมเติมองค์ความรู้ในด้านไหนบ้าง พอเรารู้แล้วครับว่า ฉันมีจุดแข็งตรงนี้ ฉันต้องรักษาไว้ ฉันมีจุดที่ต้องพัฒนา ก็ไปสู่ในเรื่องของ e-learning ได้ครับ ในแพลตฟอร์ม ดี เอ็กซ์ by SME D Bank เรามี e-learning ครับ e-learning ครบถ้วนทุกด้านครับ ท่านอยากเรียนรู้ด้านภาษี ด้านบัญชี ด้านการเงิน ด้านนวัตกรรม ด้านการตลาดออนไลน์ เรามีสอนท่านครับผ่าน e-learning ซึ่งถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับ สมาชิกจะมี สอง รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง คือเขาเรียกว่าแบบมาตรฐาน standard หรือว่าแบบ Advanced แบบ Advanced เนี่ยทำยังไงครับ แค่ท่านไปแก้ไขนะครับ หรือไปเพิ่มเติมข้อมูลสถานประกอบการของท่าน แค่นี้เองครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ และใช้เวลาในไม่เกิน ห้า นาทีในการสมัคร ซึ่งข้อมูลก็มาจากท่านหมด จริง ๆ แล้วถ้าท่านสนใจนะครับ เดี๋ยวผมให้ทีมงานเนี่ยเข้าไปแนะนำได้เลยนะครับ จะมีน้องทีมงานแนะนำให้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมี คิว อาร์ code ให้ท่านได้สแกนเลย แล้วก็สมัครถึงขั้นไหนติดอะไรยังไง แจ้งน้องได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากใช้ทั้งระบบนะครับ เพราะว่าระบบเราเนี่ยเรามีสะสมคะแนนครับ เรามี point ให้ท่าน มี privilege ให้ท่าน สะสมคะแนนทำอะไรครับ ในบาง section นะครับของ D Activity เป็น section ที่เรียนออฟไลน์ ท่านต้องเอา point ไปแลกเพื่อไปเรียนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ยิ่งวันนี้ท่านท่านสมัครนะครับ สมัครแบบมาตรฐานเนี่ยได้ หนึ่งร้อย point แต่ถ้าท่านสมัครจนถึงขั้น Advanced นะครับ ท่านจะได้ สองร้อย point Point เนี่ยสามารถนำไปแลกข้างในได้ นะครับ ผมถามว่าตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าน้องบอกว่า สิบ บาทนะพี่ ยี่สิบ บาทค่าสมัครไม่มีนะครับ ในระบบก็ไม่มีเก็บเงิน ตอนนี้ยังสมัครฟรีนะครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ย ถ้าสมาชิกเราเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมี นะครับหลายๆ section หรือว่าหลาย ๆ หัวข้อ เราอาจจะมีการเก็บเงินค่าสมัครแล้ว แต่ตอนนี้ฟรีหมดเลยครับ ตอนนี้ฟรีหมดเลย เดี๋ยวไปหน้าถัดไปครับ น่าจะมีขึ้น คิว อาร์ code ให้ ไปหน้าถัดไปให้หน่อยนะครับ อ่า นี่ครับ ท่านสแกนได้เลยครับ นี่คือ Activity นะครับ กิจกรรมในช่วงนี้มีอะไรบ้าง ช่วงนี้เรามีสอน TikTok ด้วย เราร่วมกับ TikTok Thailand สอน TikTok ครับ ท่านสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านไหนสมัครแล้วถึงขั้นตอนไหน เดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้นะครับ เรามีหลายขั้นตอน หรือว่า ยุคนี้เป็นยุคของเรียกว่ายุคของสายมู ชอบไหมครับ สายมู ทุกวันนี้ จะขายของทีก็ยกมือไหว้ท่วมหัวสามทีก่อน สาธุ ตั้งนะโมสามจบก่อนขอให้ขายดี หรือว่าท่านใดชอบฮวงจุ้ย เรามี section e-learning จัดหน้าร้านให้ปังครับ ด้วยหลักฮวงจุ้ย เราก็มีนะครับ เรียกว่ามีทั้ง Marketing ปกติ แล้วก็มี Mooketing ให้ท่านด้วย มีทั้งสองอย่างเลยนะครับ มีทั้งสองอย่างเลย แต่ว่าถ้าท่านจะเข้าไปดู e-learning เนี่ย ท่านต้องเป็นสมาชิกแบบ Advanced นะครับ สมาชิก Advanced ทำไงครับ ขั้นแรกครับ ท่านสแกน add LINE ก่อน add LINE เสร็จนะครับ มันจะมีคำว่า Member อยู่มุมซ้ายด้านล่างเขาเรียกว่า D Member ท่าน กรอกข้อมูลเบื้องต้นก่อนนั่นน่ะท่านสมัครเสร็จแล้วครับ ในขั้นตอนที่หนึ่ง ระบบก็จะพาท่านไปสู่ที่ Business Health Check ท่านก็ทำได้เลยครับ เป็นแบบย่อ หลังจากนั้นท่านก็ไปที่แก้ไขโปรไฟล์ผู้ประกอบการ พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวน้องจะให้ท่านได้ช่วยกดนะครับ การสมัครสมาชิกหรือว่ากดที่กิจกรรมที่เราได้จัดมาวันนี้ ก็จะครบถ้วนท่านก็สามารถไปเรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือ ดี เอ็กซ์ Platform ยังไม่หมดครับ ในกรณีที่ท่านทำธุรกิจแล้ว หรือว่าอยากเริ่มต้นธุรกิจ ไม่มีที่ปรึกษา เรามี SME D Coach ในด้านต่างๆ ซึ่งท่านสามารถเข้าไปนะครับ นัดหมายพูดคุยขอคำปรึกษาจากโค้ชในด้านต่างๆได้ ท่านสามารถนัดหมายเวลา นะครับ นัดหมายเวลา แต่ถ้าเป็นโค้ชที่เป็นเขาเรียกว่าซูเปอร์โค้ชคือเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั้นเลย ท่านต้องใช้ point เข้าไปแลก point เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการท่านสมัครก่อน เกิดจากการใช้งาน เกิดจากการสะสม point ซึ่งสามารถนำเข้าไปใช้ได้ เห็นไหมครับ ของฟรีมีในโลก โดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME ย้อนกลับมาครับ ย้อนกลับมาที่หน้าที่ของ SME D Bank หน้าที่หลักๆของเราครับ เติมทุนคู่พัฒนา เดี๋ยวไปสไลด์หน้าถัดไปเลยครับ ก่อนที่เราจะไป เรื่องของการสินเชื่อนะครับ เรื่องของการขายสินเชื่อ ท่านเห็นไหมครับ นี่คือแนวโน้มธุรกิจปี สองพันยี่สิบห้า ธุรกิจที่มาแรงที่สุดครับ คือธุรกิจอะไรรู้ไหมครับ Wellness and Health ครับ ท่านเห็นตัวเลขไหมครับ สร้างรายได้นะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับ มีการเติบโตนะครับนี่แนวโน้มการเติบโตสูงมาก อาหารสุขภาพนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาหารเสริมโภชนาการ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Wellness ในองค์กร สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าธุรกิจ Wellness มาแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นธุรกิจที่น่าจับ เป็นธุรกิจที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ถ้าในสมัยก่อนนะครับ เราจะบอกว่าธุรกิจที่ในประเทศไทยหรือว่าที่ไทยเนี่ยอะไรที่เป็นหลักๆ ฟู้ดกับการท่องเที่ยว แต่ตอนนี้ Wellness กับ Health จะต้องนำฟู้ดกับการท่องเที่ยว ถ้าท่านเห็นนะครับ เดี๋ยวนี้โรงแรมนะครับที่พักต่างๆ จะต้องมีเรื่องของ Wellness และ Health เข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ ธุรกิจที่สองครับ Digital and Tech ยุคดิจิทัลครับ ยุค Tech หนีไม่พ้นเลยครับ หนีไม่พ้นเลย สามครับ Green Energy ซึ่งถามว่าใน ห้า ธุรกิจที่ผมนำขึ้นมาให้ดูเนี่ย นี่เป็น ห้า ธุรกิจดาวรุ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นท่านน่าจะพอปรับปรุงหรือว่าน่าจะพอต่อยอดในธุรกิจของท่านได้ ว่าท่านจะบวกอย่างไรนะครับ จะบวกอย่างไร หน้าที่หลักของ SME D Bank อย่างที่บอกครับ เราไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของการให้ทุน หรือการให้สินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ SME เรามีในด้านของการพัฒนาให้กับทุกท่านด้วย ถัดไปเลยครับ หน้าถัดไป การปั้นแบรนด์ครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับการทำธุรกิจ ซึ่งใน e-learning ของ ดี เอ็กซ์ Platform นะครับ e-learning ของ ดี เอ็กซ์ Platform มีให้ท่านได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ มีให้ท่านได้เรียนรู้ แล้วท่านเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ย ท่านอยากจะมาแบบออฟไลน์นะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ใน Activity ของเราว่ามีการจัดสอนที่ไหน มีการจัดให้เรียนรู้ที่ไหน ท่านนำ point มาแลก แล้วก็ไปเรียนรู้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ตามวันเวลาหรือว่าตามกิจกรรมที่ท่านได้ลงไว้ เห็นไหมครับ ถ้าท่านเห็นนะครับ ยุคนี้เรียกยุค ห้าจี มี G แล้วมั้งครับ Go Access to Finance เรื่องเกี่ยวกับการเงิน ทำธุรกิจครับ ยังไงเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ต้องมาเป็นอันดับต้นๆ ไม่ใช้เงินตัวเอง ก็ต้องใช้เงินตัวเองบวกกับเงินกู้อยู่ดี แต่แหล่งเงินทุนครับก็เป็นสิ่งสำคัญ สองครับ Digital and เอ ไอ Go Digital and เอ ไอ ยุคนี้เราถามอะไรถามง่ายไหมครับ ถามจากไหนครับ Chat จี พี ที นะครับ กดเข้าไปเนี่ยเราได้คำตอบหมดเลย แต่ว่าท่านอย่าลืมนะครับว่าคำตอบที่ท่านได้มาเนี่ยท่านต้องไปนำไปวิเคราะห์และสังเคราะห์ก่อนนะครับ ไม่ใช่ไปเชื่อทั้งหมดนะ ไม่ใช่ไปเชื่อทั้งหมดนะครับ เลือกเอาที่เหมาะกับธุรกิจของท่าน หรือท่านอาจจะต้องถามหลาย ๆ ทาง ถามหลาย ๆ ทางนะครับ เพื่อนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกัน สาม ครับ Go Green Productivity and Innovation สำคัญนะครับ นวัตกรรมกับเรื่องของ Green ตอนนี้หลาย ๆ นะครับเขาเรียกว่าหลาย ๆ ยักษ์ใหญ่ แบรนด์ยักษ์ใหญ่หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเริ่มถามหานะครับว่าท่านทำอะไรเกี่ยวกับ green ในธุรกิจท่านไหม ก่อนที่จะมาเป็นคู่ค้า หลาย ๆ องค์กรนะครับ อย่างเช่นกาแฟแบรนด์ดังๆ Starbucks นี่เขาเริ่มถามหานะครับ ว่าท่านมีการคำนวณ carbon footprint หรือเปล่า ก่อนที่จะมาเป็นคู่ค้ากับเขา หรือว่าเป็นคู่ค้าเขาอยู่แล้ว ท่านมีการทำอะไรที่ช่วยเหลือสังคมและสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า ตอนนี้หลาย ๆ ธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟโรงงานต่างๆ ก็เริ่มที่จะมาเปลี่ยนการใช้พลังงานหมุนเวียน เช่นการติดตั้ง solar rooftop เพื่อลดค่าไฟ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะนำไปนำเสนอคู่ค้าของท่านได้ Go Global ครับ มุ่งไปสู่ตลาดต่างประเทศ ตอนนี้ขายในประเทศเนี่ยอาจจะอิ่มตัว ท่านก็ต้องรู้จักขยับขยายนะครับ รู้จักขยับขยายไปต่างประเทศ สุดท้ายครับ Go Sustainable ธุรกิจของท่านต้องมีความยั่งยืน หลายท่านเคยเคยอาจจะได้เคยได้ยินประโยคประโยคนี้นะครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยถ้าท่านอยู่กับที่มันคือการถอยหลัง เพราะว่าคู่แข่งอ่ะเขาเข้าไปข้างหน้าเสมอ นี่คือ ห้า จี ที่อยากจะแนะนำทุกท่านว่าท่านต้องปรับ ท่านต้องนำไปดูนะครับว่าในธุรกิจของท่านนั้นอยู่ G ตัวไหน จะต้องขยับขยายไปตัวไหนนะครับ จริงๆเราเรามีตัวอย่างของธุรกิจนะครับ แต่ว่าช่วยย้อนไปที่หน้าสินเชื่อหน่อยครับ เพราะว่าเขาแจ้งมาแล้วว่าเหลือสิบนาทีเดี๋ยวผมไม่ได้ขายของเดี๋ยวจะเป็นปัญหาสำหรับผมครับ นะย้อนกลับไปหน่อยนะครับ ไปครับไปครับ ไปที่หน้า Green ครับอ่ะอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือสินเชื่อ SME Green Productivity ครับ ผมจะมี สาม สินเชื่อมาแนะนำทุกท่าน เป็น สาม สินเชื่อที่ผมบอกได้เลยว่าดอกเบี้ยถูกแล้วนะครับ ดอกเบี้ยถูกที่สุดแล้วครับ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ คงที่ให้ท่านได้ สาม ปีแรกครับ สินเชื่อตัวนี้เหมาะอย่างไรครับ นี่คือสินเชื่อ SME Green Productivity ในกรณีที่ท่านต้องการติดตั้ง Solar Rooftop ในอาคารโรงงานของท่าน ในสำนักงานของท่าน นะครับหรือ ท่านต้องการก้าวสู่ อี วี นะครับการใช้ อี วี หรือว่าปรับเปลี่ยน นะครับพวกเครื่องจักรให้มีความทันสมัยไปลดขั้นตอนได้ นะครับไปลดขั้นตอน จากเจ็ดขั้นตอนในการผลิตในรายการผลิตเหลือห้าขั้นตอนด้วยการเปลี่ยนเครื่องจักรใช้สินเชื่อตัวนี้ได้ สินเชื่อตัวนี้ให้กู้สูงสุดสิบล้านบาทผ่อนนานสิบปี นะครับดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ คงที่สามปีแรกนะครับ ถามว่า คุ้มค่าอย่างไรในกรณีท่านคิดจะติดตั้ง solar rooftop อยู่แล้ว ท่านแทบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ สมมุติว่าท่านต้องติดตั้ง solar rooftop หนึ่งล้านบาท พอติดตั้งแล้วค่าไฟท่านลดลง สมมุติท่านต้องผ่อนชำระเดือน หนึ่งหมื่น บาท แต่ค่าไฟท่านลดลงเดือนละหมื่นบาท หนึ่งหมื่น บาท เห็นไหมครับท่านไม่มีต้นทุนค่าใช้จ่ายเลยเท่ากับท่านติดตั้งฟรี ด้วยการนำค่าไฟอะครับต้นทุนของค่าไฟที่ลดลงอะมาชำระหนี้ธนาคาร มาชำระหนี้กับ SME D Bank อันนี้เหมาะสำหรับการติดตั้ง solar rooftop หรือเข้าสู่ อี วี แต่ว่าในกรณีท่านบอกว่า ต้องการเงินทุนหมุนเวียน หน้าถัดไปครับ สินเชื่อ Beyond ติดปีก SME ครับ เหมาะสำหรับ ผู้ประกอบการ SME ทุกประเภทธุรกิจ ยกเว้นอสังหาริมทรัพย์กับเกษตรดั้งเดิม แค่สอง นะครับธุรกิจนี้ที่แบงค์ไม่สามารถที่ SME D Bank ไม่สามารถ ให้สินเชื่อท่านได้ แต่ตัวนี้ครับ มีเงื่อนไขอยู่หนึ่งข้อครับที่จะเป็นจะต่างจากเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งกับอีกตัวหนึ่ง ท่านทำธุรกิจ SME มีรายได้ต่อปีเกินกว่าสองล้านบาท นะครับแต่ดอกเบี้ยเหมือนกันครับสามปีแรกคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน สินเชื่อ Beyond SME กู้ได้สูงสุดถึงสิบห้าล้านบาท นะครับผ่อนนานยาวๆเลยครับสิบปี อีกตัวหนึ่งครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเป็นธุรกิจ SME เหมือนกันแต่รายได้ต่อปีหน้าถัดไปเลยครับ รายได้ต่อปีต่ำกว่าสองล้านบาททำอย่างไรครับ เดี๋ยวช่วยไปหน้าถัดไปผมอ่ะสินเชื่อปลุกพลัง SME ช่วยท่านได้ครับ แทบไม่แตกต่างครับแต่ว่าคุณสมบัติครับเป็นผู้ประกอบการ SME ที่มีรายได้ต่อปีน้อยกว่าสองล้านบาท ผ่อนได้นะครับสิบปีเหมือนกันดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ คงที่สามปีแรกครับ แต่นี้วงเงินกู้สูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาททำไมวงเงินกู้มันต่างกันครับ มันมีเรื่องของความสามารถชำระหนี้ เพราะว่าถ้าท่านเป็น SME ที่มีรายได้เกินกว่าสองล้านบาท การผ่อนชำระต่อเดือนมันก็จะสูงกว่า ฉะนั้นวงเงินกู้จะสูงกว่านะครับแต่ว่านี้รายได้ต่อปีไม่เกินสองล้านบาท เวลาคำนวณแล้วเนี่ยจะกู้ได้สูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท แต่หากว่าเราดูอะไรบ้างครับ เราดูอะไรบ้างหนึ่ง คุณสมบัติหลักๆเลยนะครับถ้าเป็น Beyond ติดปีก SME หรือว่าปลุกพลัง SME ทำธุรกิจมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีครับ ทำธุรกิจมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ดูอะไรอีกครับ statement ย้อนหลังครับทำไมถึงดูหนึ่งปีทำไมต้องหนึ่งปี ธุรกิจอะครับมันมีช่วง high กับ low high season กับ low season นะครับ high season กับ low season พอดูแล้วนะครับเราก็คำนวณเฉลี่ยครับตลอดหนึ่งปีสิบสองเดือนว่าความสามารถชำระหนี้ของท่านอยู่ในระดับไหนนะครับความสามารถชำระหนี้ของท่านอยู่ในระดับไหน เราดูได้อีกครับท่านรู้จักเครดิตบูโรไหมครับหลายท่านบอกรู้จักเป็นอย่างดีเลยครับจะกู้ซื้อบ้านจะกู้ซื้อรถ บัตรกดเงินสดก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในเครดิตบูโรและในช่วงนี้โอ้หลายปีที่ผ่านมา มีคนโทรมาหาเราทุกวันทุกวันรู้จักเราดีกว่าตัวเราเองอีก เมื่อกี้ครับตอนนั่งรอก็มีคนโทรเข้ามา บอกว่าผมเคยไปเที่ยวสระแก้วเมื่อสองเดือนที่แล้วตัวผมเองยังไม่เคยไปเลยครับ แต่เขารู้แล้วว่าผมไปแล้ว แล้วเขาก็รู้แล้วว่าเลขบัตรประชาชนผมคือเลขอะไร ชื่อนามสกุลบอกได้หมดนะครับเครดิตบูโรก็จะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวเนื่องอย่างไรครับในกรณีที่เราโดนมิจฉาชีพนำไปใช้ การตรวจเครดิตบูโรจะให้เราเห็นครับว่ามีใครอะไรเอาทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ได้ทำหรือเปล่าซึ่งเราสามารถโต้แย้งข้อมูลได้นะครับว่าอันนี้เราไม่เคยทำเราไม่เคยสมัครหรือบางคนอาจจะสมัครสมัยก่อนอาจจะ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับเวลาไปเดินตามงานต่างๆพี่ช่วยสมัครบัตรหน่อยได้กระเป๋านี่กระเป๋าเต็มบ้านเลยนะครับทั้งล้อลากกระเป๋าหิ้วนะครับเต็มไปหมดเลยลืมไปแล้วว่าเคยสมัครไว้พอไม่ได้ใช้ระบบก็ยังค้างอยู่ครับเพราะบัตรมันยังไม่หมดอายุเขาบอกว่าการตรวจข้อมูลเครดิตหรือว่าเครดิตบูโรเนี่ยตรวจหนึ่งปีหนหนึ่งอดีนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ครับเหมือนเป็นการตรวจสุขภาพไปแล้วกันแต่เป็นสุขภาพทางการเงินเราได้รู้ว่าเราได้โต้แย้งข้อมูลถูกครับหรือว่าเรามีการค้างบางทีบางคนเนี่ยค้างบัตรเครดิตนะครับยี่สิบห้าสตางค์อ่ะก็มีนะครับก็จะได้รีบไปแก้ไขรีบไปปรับหรือรีบไปโต้แย้งข้อมูลเราดูเอกสารได้ครับอ่าบิลซื้อบิลขายนะครับถ้าเป็นนิติบุคคลก็ดูงบการเงินย้อนหลังงบกำไรขาดทุนดูงบดุลนะครับผลการตรวจเครดิตบูโรนะครับดูเรื่องของเอกสารค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อมาประกอบครับประกอบการพิจารณาสินเชื่ออย่างที่ผมบอกครับวันนี้มีเวลาผมมีเวลากับทุกท่านไม่เยอะถ้าท่านใดสนใจสินเชื่อหรือว่าอยากจะพูดคุยขอคำปรึกษาแนะนำด้านการเตรียมตัวเข้าสู่แหล่งทุนวันนี้ท่านอาจจะไม่ใช่ลูกค้าของ SME D Bank แต่ว่าการเตรียมตัวเข้าสู่แหล่งทุนท่านเตรียมได้ก่อนอนาคตการขยายกิจการของท่านขยายธุรกิจของท่านอาจต้องใช้แหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินถ้าวันนี้ท่านเตรียมตัวก่อนณในอนาคตท่านก็สามารถที่จะขอสินเชื่อได้นะครับผมขออนุญาตย้อนไปที่หน้า ดี เอ็กซ์ อีกนิดนึงนะครับยังไงฝากเรื่องของ ดี เอ็กซ์ Platform นะครับ ฝากเรื่องของไปครับไปอีกนิดนึงครับ พอดีน้องๆบอกว่าถ้าสมัครวันนี้นอกจากท่านจะได้ใช้งานฟรีแล้ว เรามีของที่ระลึกให้กับท่านด้วยนะครับ ติดต่อน้องด้านหลังได้เลยนะครับ หรือว่าทีมงานที่ใส่เสื้อเหมือนผมเนี่ย ดี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เสื้อคลุมสีน้ำเงินหรือว่า ไปติดต่อสอบถามที่โซน Business Matching นะครับโซน Business Matching เรามีบูธมาให้คำปรึกษาแนะนำกับทุกท่าน ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ SME D Bank ธนาคารเพื่อ SME ไทย พร้อมให้บริการผู้ประกอบการ SME หรือว่าท่านที่ต้องการดำเนินธุรกิจแล้วยังหา คู่คิดไม่ได้ ยังหาคนที่ขอคำปรึกษาไม่ได้ SME D Bank เรายินดีให้บริการครับ วันนี้ขอบคุณทางผู้จัดงานด้วยครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสุทธิ